สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ พบกันหลังหวยออกอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะเฮกันหรือเปล่าคะ สำหรับแอดก็เฮนะคะ เมื่อวานนี้ <laughs> เฮกันดังลั่นเลยนะคะ เพราะว่าก็ก็โชคดีนะคะ ได้ลอตเตอรี่ หนึ่งใบแล้วก็ได้อันนั้นนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี โชคดีกันมั่งหรือเปล่าคะ ได้เฮกันมั่งหรือเปล่าคะเพราะว่าเลขก็เข้านะคะ เลขก็เข้าหลายหลายคลิปอยู่นะคะ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี โชคดีกันมั่งหรือเปล่า ถ้าโชคดีก็ เม้นมาบอกกันมั่งนะคะ โชคดีแอดก็ดีใจด้วยค่ะ เพราะว่าแอดก็อยากจะให้โชคดีกันทุกคนนะคะ สำหรับแอดก็โชคดีนะคะ โชคดีได้ลอตเตอรี่นะคะ ได้ลอตเตอรี่งวดที่แล้วก็ได้งวดนู้นก็ได้นะคะ ได้ ติดต่อกันแล้วนะคะ ก็ขอให้ได้แบบนี้ตลอดไปค่ะ แต่อยากให้ได้เยอะกว่านี้อีก <laughs> อันนี้ได้หนึ่งใบอยากให้ได้หลายๆใบนะคะ ได้อยากได้ได้หลายๆใบอีก ก็ มันก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาด้วย สงสัยบุญวาสนา น้อยนะคะ เลยได้ใบเดียว วัน วันนี้ได้ใบเดียว งวดที่แล้วก็ได้ใบเดียว แต่ก็ยังโชคดีอยู่ แต่ก็ยังดีใจที่ได้ เดี๋ยวแอดฝากช่องด้วยนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขอยากได้เลขเด็ดไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคะ กดมาช่องมาดูช่องมิว channel ได้เลยค่ะ เลขเด็ดมีเยอะนะคะ เลขเด็ดมีเยอะกดมาดูได้เลยค่ะ งวดนี้ก็ งวดนี้ก็มีเข้าหลายคลิปนะคะ มีเข้าหลายคลิป ก็มีคลิปของ มีเข้าหลาย เจ้าอยู่นะคะ หลายคลิปหลายเจ้าอยู่นะคะ ก็จะมีของ แมงหวี่นะคะ <laughs> ไม่มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวแอดเปิดดูก่อนนะคะ ก็จะมี สูตรคำนวณแม่นๆของพระอาจารย์ชัยก็เข้านะคะ ของพระอาจารย์ชัยก็เข้า เข้าสองเก้านะคะ ให้บนแต่มาล่างนะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะ ของพระอาจารย์ชัยก็เข้าเกือบทุกงวดนะคะ ของพระอาจารย์ชัยเข้าเกือบทุกงวดนะคะ งวดที่แล้วก็เข้างวดนู้นก็เข้านะคะ ของพระอาจารย์ชัย แล้วก็มีของ ลุงหมายนะคะ สูตรคำนวณของลุงหมายก็เข้านะคะแต่ตัวที่จับคู่ให้ไม่เข้านะคะคือเข้าตัวที่อยู่ในตารางนะคะ เพราะว่าเลขในตารางมันมีทั้งหมดหกตัวมีเก้ามีห้ามีเจ็ดสี่หกหนึ่งนะคะก็เข้า เข้าห้าเข้าสามตัวนะคะห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเข้าห้าหนึ่งเจ็ดนะคะสำหรับ สูตรคำนวณของลุงหมายนะคะเดี๋ยวแอดก็จะตามให้ทั้ง ของพระอาจารย์ชัยแล้วก็ของลุงหมายแอดก็จะตามต่อให้อีกนะคะ ที่เด็ดก็คือที่เด็ดมากก็คือของน้องภูมิเด็กมีเซนส์นะคะ ของน้องภูมิเด็กมีเซนส์เนี่ยเลขธูปก็เข้า เลขที่เขียนให้ก็เข้านะคะของน้องภูมิเด็กมีเซนส์ เลขธูปที่จุดได้ก็เจ็ดสองเก้านะคะเจ็ดสองเก้าตรงกับตัว ที่แอดซื้อลอตเตอรี่วันนั้นนะคะแอดก็ซื้อเจ็ดสองเก้านะคะ แอดก็ได้ มาใบหนึ่งนะคะ เลขธูปก็ให้เจ็ดสองเก้าก็เข้าสองเก้าล่างนะคะของ น้องภูมินะคะแล้วก็เลขเขียนให้เขียนให้เก้าแปดสองตัดหน้าตัดหลังตัดกลางก็ เข้าสองเก้านะคะเหมือนกันเด็ดมากเลยน้องภูมินะคะ เลขน้องภูมิงวดนี้เด็ด ถูกทั้งเลขธูปถูกทั้งเลขเขียนให้เลยนะคะของน้องภูมิ แม่นมากๆน้องภูมิแม่นมากๆงวดที่แล้วก็แม่นงวดนี้ยิ่งแม่นอีกนะคะ แล้วก็มีเลขของพญาบึ้งรูใหม่นะคะเลขของพญาบึ้งรูใหม่ก็ เข้าสองเก้านะคะเพราะว่าวันนั้นคาบมาให้สองสามเก้านะคะ สองสามเก้าหรือเก้าสอง สองสามเก้าก็ตัดหน้าตัดหลังก็เข้าสองเก้านะคะเลขพญาบึ้งรูใหม่นะคะเดี๋ยวแอดก็จะตามพญาบึ้งรูใหม่ เอามาฝากกับ เอฟ ซี อีกนะคะ พญาบึ้งรูใหม่เอามาฝากกับ เอฟ ซี อีกนะคะ ก็เข้า สาม สามสี่สามคลิปเนาะ หนึ่ง สองสามสี่คลิปนะคะเข้าสี่ สี่คลิปนะคะงวดนี้เข้าสี่คลิป แล้วก็สำหรับเอสก็ได้ ลอตเตอรี่นะคะ ลอตเตอรี่หนึ่งใบนะคะของเอสได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบ ได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบ จะตั้งยังไงให้เห็นเนาะ ไม่ได้สิ ก็เห็นเหมือนกันเลยเนาะแอดก็ได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบนะคะ ได้ลอตเตอรี่มาหนึ่งใบได้อันนั้นมานิดหน่อยนะคะก็ถือว่าโชคดีนะคะ ก็โชคดี ที่ได้ เกือบทุกงวดนะคะก็ ที่แน่ที่แน่ๆก็คือ สามงวดติดแล้วนะคะสำหรับตัวแอดคือสามงวดติดต่อกันเลยนะคะ งวดก่อนๆนั่นก็คืองวด งวดเว้นงวดมั่งอะไรแต่มา สามงวดนี้แอดได้ ทุกงวดเลยนะคะ แอดได้ทุกงวดเลยนะคะทั้งลอตเตอรี่แล้วก็ อันนั้นนะคะ ทางลอตเตอรี่แล้วก็อันนั้นนะคะก็ถือว่าโชคดีอยู่นะคะ ถือว่าโชคดีอยู่ถือว่ายังมีบุญวาสนาอยู่ <laughs> แต่อาจจะมีไม่เยอะ <laughs> ก็เลยได้สองใบสองใบ อยู่ประมาณนี้ก็ก็ถือว่าดีค่ะ พอได้ค่าขนมลูกพอได้ค่ากับข้าว พอได้ลุ้นลุ้นกับเขาก็ยังได้ค่ากับข้าวได้ค่ะค่าขนมลูกด้วยนะคะ แอดก็แนะนำเป็นแค่แนวทางในการ เอ แนวทางของลอตเตอรี่นะคะไม่ได้แนะนำให้เรื่องการพนันแต่อย่างใดนะคะแต่วันนี้แอดมี มี มีเลขจะมาบอกต่อ ต่อต่องวดเลยนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าวันนี้น่ะ วันนี้เป็นวันพระเมื่อเช้าแอดก็ไปวัดมาแล้ว ก่อนไปวัดแอดก็ ไหว้ศาลตายายศาลเจ้าที่นะคะก็เลยแอบจุด ธูปเสี่ยงทายไว้นะคะแอบจุดธูปเสี่ยงทายไว้กลับมาจากวัดก็เลยมาดูนะคะก็ได้ตัวเลขเดี๋ยวก็จะนำตัวเลขธูปเสี่ยงทายนี้แหละเอามาฝาก เอฟ ซี นะคะต่องวดให้นะคะ แต่จะเข้าหรือไม่เข้าแอดก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่า แอดก็ เมื่อเช้านี้คืออยากจุดค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วไม่ได้ไม่ได้จุด ตายายเจ้าที่นะคะไม่ได้จุดขอ ไม่ได้ขอตายายเจ้าที่เพราะว่างวดก่อนนั้นไม่เข้าแอดก็เลย งด งดไม่จุดนะคะไม่จุดขอไม่จุดธูปขอนะคะเลยงวด มาวันนี้วันพระก็ไปไหว้ตายายเจ้าที่เสร็จแอดก็นึก ขอตายายเจ้าที่ดูซิว่าเผื่องวดนี้ตายายเจ้าที่จะให้นะคะก็ อยากจุดก็เลย จุดนะเมื่อเช้าจุดก็เลยได้ตัวเลขมาแล้วนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะเพราะว่าแอดก็ถ่ายลงไปในนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูใน คลิปกันเลยนะคะคลิป ธูปเสี่ยงทายตายายเจ้าที่แถมท้ายให้ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้พบปะพูดคุยหลังหวยออกก็เฮเฮกันนะคะ <laughs> ก็เฮกันที่ ที่เฮกันก็คือก็โชคดีกัน ก็อยากให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนแอดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ที่ติดตามรับชมช่องมิว channel นะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะเดี๋ยวแอดจะพาไปดู เลขธูปเสี่ยงทายตายายเจ้าที่นะคะแถมท้ายให้นะคะวันนี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือธูปเสี่ยงทายที่แอดจุดก่อนไปวัดนะคะ คืออยากจุดนะคะ คืออยากจะขอโชคกับตายายนะคะ งวดที่แล้วไม่ได้ขอนะคะ เพราะว่างวดก่อนนู้นขอแล้วไม่ได้ก็เลยไม่ได้ขอนะคะ อันนี้แอดก็เลยอยากขอ ก็เลยจุดขอก็ได้มาแล้วนะคะ ได้สองแปดเจ็ดนะคะสองแปดเจ็ด หรือสองสามเจ็ดหรือสอง แปดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันแปดกับสามก็ตัวเดียวกันนะคะ สองแปดเจ็ด สองสามเจ็ด สองสามหนึ่งสองแปดหนึ่งนะคะ ก็ลองดูนะคะ อันนี้ก็คือแอด ขอให้ต่องวดนะคะ แถมท้ายให้นะคะ แถมท้ายให้ที่เราคุยกันเรื่อง งวดที่ผ่านมาเฮกันมั่งหรือเปล่านะคะ ถูกกันบ้างหรือเปล่านะคะ ก็เลยอันนี้ขอขอตายายเจ้าที่ให้นะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะสองแปดเจ็ด แปดกับสามตัวเดียวกันนะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็ดัดแปลงกันเอานะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้นะคะ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดี รวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ